บอกฉันหน่อยว่าเธอเป็นคนยังไง
ว่าแต่ว่าข้อความข้างหลังนี่เขาไม่ได้หมายถึงเธอเหรอ ก็ถ้าอะไรแค่นี้มีสายฟ้าฉันก็เจอแค่เธอคนเดียวอะ แต่จะต้องไปแล้ว หมายความว่ายังไงหมายถึงว่า
ข้าไม่รู้สิแต่เจ้าอยู่กับสองตัวนี่ข้าก็ไม่เข้าใจสถานการณ์เหมือนกันนะนะ
แล้วฉันไปหักหลังใครตอนไหนอ่ะหมายถึงว่าทำไมฉันถึงออกจากศาสนจักรน่ะเหรอ
ข้าไม่ได้หมายถึงอ่ะทำไมเจ้าถึงแปรพักไปต่างหากแล้ว โอเคแหละแต่
ฉันแค่อยากจะรู้ว่าคุณมองพวกเราเป็นอะไรกันแน่ คุณมองพวกเราเป็นศัตรูหรือเปล่าล่ะ
จะให้ข้าพูดแบบตรงๆหรือให้ข้าพูดแบบ ยังไงล่ะ
พูดแบบตรงๆสิ
อ่ามนุษย์ก็คือมนุษย์อ่ะเข้าใจหรือเปล่า
ยังไงฉันสักวันหนึ่งฉันก็ต้องจากไปอยู่ดีนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกตอนไหน จะดีแล้วหรือไงนะ
เอาล่ะปรึกษาข้าได้นะ
ก็น่าจะเคยบอกไปแล้วว่าบางทีชีวิตมนุษย์ก็คงจะอยู่ได้ไม่นาน ให้ตายเป็นอาหารหมาไปซะแล้วสิ
ทำไมต้องมาขัดขวางอ่ะ
ฉันไม่ได้ขัดขวางอะไรทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ได้ขัดขวางแล้วจะพูดออกมาทำไม
ก็มันเห็นก็เธอก็บอกเองเนี่ยมีเลือดแวมไพร์อยู่ในตัว
ข้าพูดแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดต่อหรือเปล่า
นี่ อะอะไรอะเนี่ยสามีลาเขาเป็นอะไร บอกสิว่าช่วยฉันด้วยอะ
ฉันต้องพูดอย่างนั้นเหรอแบบว่าตะโกน
คุณเป็นผู้หญิงคุณก็ใช้มันยาผู้หญิงหน่อยสิ
ต้องพูดว่าอะไร
ช่วยฉันด้วยฉันจะถูกลักพาตัวแบบเนี้ย
ตลกฉันฉันว่าเราอย่าตัวเข้าไปยุ่งเลย
ฉันก็ไม่ได้ยุ่งแล้วหน่อยฉันอยากจะรู้ว่าประชาชนที่นี่เขาจะทำยังไง
ข้างนอกก็จะมีเรื่องข้างในก็ต่อยกันฮะ
เราเป็นใครก็ไม่ใช่กิจอะไรของเจ้าเรามาหาแค่คุณผู้หญิงผมสีขาวคนอื่นไม่เกี่ยว
แล้วนายไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วมาเป็นศาลเตี้ยที่นี่ทำไมอ่ะ
ผู้หญิง
เราเปล่าเป็นศาลเตี้ยเราแค่มีเรื่องต้องคุยกับเขานะ
แล้วเขาอยากจะไปไหมอ่ะ
อย่าทำให้มันยุ่งยากเลยแค่ขอตัวผู้หญิง
บอกเข้าไปว่าฉันคือ เอ่อ เอ่อ นักมวยของค่ายนาย
ใช่เข้ามาลงแข่งในค่ายเราแล้วเราก็จัดงานแข่งวันนี้ด้วยแล้วอยู่ๆนายจะเอาคนเจ็บไปเหรอ
แต่เหมือนว่าเขาจะรอยฟกช้ำเล็กๆน้อย
ๆแล้วนายเป็นใครทำไมต้องอยากจะจับตัวเข้าไปเขาไม่ได้อยากไปนี่
เหมือนเมืองมีขือมีแปร
มีกฎหมายนะแกเป็นกฎหมายเหรอ
ฉันถึงต้อง
ฉันเป็นคนจัดงานที่นี่ด้วย
ตอบคำถามนะ ว่าเป็นคนจัดงานแล้วเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าก็ไม่
แล้วนายเป็นไหม
ก็นี่วิถีชีวิตปกติของเรา
โอ้คือการจับตัวคนอื่นไปกระทืบเหรอ
ข้าบอกแล้วโลข้าไม่ยอมอยู่ใต้เท้าของใคร
คำพูดมันเหมือนเราอยู่ใต้เท้ามันอ่ะชอบแบบนั้นเหรอ นายน่าจะรู้วิธีอยู่แล้วฉันจะทำอะไร ฉันจะนับแค่สามสาม
เออไม่ได้อยากจะมาจับผิดหรืออะไรแค่อยากจะรู้จุดประสงค์ที่ทำไมถึงอยู่กับนางหรือว่านางเข้าหาบ่อย
และคิดว่าฉันจะอยากบอกเธอไหมเนี่ยว่าเธอเองก็ไม่ได้ดูน่าไว้ใจก็ดีนะรับใช้พวกนั้นไป